มันพออยู่นี่ก็เป็นหมู่อยู่เนาะ
จ้ะ
แต่ว่าสิเป็นเห็ดดอกบ่ใหญ่แห้งครับ พุ่นครับ
อืมดอกนี้ก็
สีเพิ่นก็บ่ดำเนาะ
สีเพิ่นออกลาๆจ้ะ แนมยากอยู่เดะสีเนี่ย อืมจูมงามแฮะ
บู๊ยพี่น้อง
อืมงามแฮะเนาะ
ผึ้งแดงครามครับ ดอกกำลังพอดีงามเนาะ
จ้ะ สวัสดีจ้ากลับมาพบพ้อกันคือเก่าจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็พาเข้าป่าเลาะหาเบิ่งเห็ดจ้ะไปลุ้นเบิ่งจ้าสิมีเห็ดหยังให้เก็บแหน่จ้าไปเลยจ้ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพญามยายพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ท่านเข้ามาติดตามรับชมครับ บ่ว่าสิเป็นทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศครับกลับมาพบพ้อกันกับบ่าวนัดเสากอยคือเก่าครับ หลังจากบ่ได้ลงคลิปไปหลายมื้อครับพี่น้อง บ่าวนัดก็ไปหาอยู่ครับ แต่ว่า ไปบ่ได้ครับพี่น้องก็เลยบ่ได้ลงคลิปครับ มื้อนี้ก็เปลี่ยนหมายครับพี่น้องมาทาง ป่าหนองจองห้องไห้ครับตำบลไหคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลครับ พ้อกันเช้ามื้อนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์ครับวันที่สิบหกเดือนพฤศจิกาปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ลุ้นเบิ่งนำกันครับมื้อนี้เปลี่ยน หม้องเปลี่ยนหมายสิเป็นจั่งใดครับพี่น้องไปครับ กอแดงสองดอกแรกแหกหมานครับ เพิ่นอยากออกสีส้มๆเนาะ
จ้ะ เป็นน้ำหอมบนคือกันเนาะ พี่จ้ะ ดอกหนึ่งดอกนี้เพิ่นบานแล้ว แต่ว่าบานแข็งเนาะ
บู๊ยพี่น้อง
อืมงามแฮะเนาะ
ผึ้งแดงครามครับ ดอกกำลังพอดีงามเนาะ
จ้ะ
ดอกน้อยมันก็ยังมีอยู่ครับ
ดอกน้อยเพิ่นก็มีเนาะ
คันเกิดจั่งซี้เป็นตาได้เก็บเรื่อยๆอยู่เนาะ
จ้ะ
สิได้เก็บหลายมื้ออยู่ครับ หมู่หนึ่งครับพี่น้อง แต่ว่าคันยามเพิ่นออก ยามเพิ่นก็สิออกหลายอยู่บ่จักเนาะ
จ้ะ
ช่วงนี้ก็ปลายปีแล้วครับ
นี่ก็แล้วแต่เนาะหมู่ใหญ่หมู่น้อยจ้ะ
แต่ว่าหมู่ใหญ่ก็สิมีอยู่เนาะ
หมู่ใหญ่ก็ใหญ่อยู่เดะ
เพิ่นครับเพียงแต่แดง
ดอกใหญ่ค่ะ อื้อดอกจั่งซี้เนาะ หมู่เพิ่นเนาะ
ก็หมู่ใหญ่เติบอยู่เนาะสาวก้อย
จ้ะ
คันเพิ่นใหญ่เบิดนี่ อู้ สิเป็นแดงๆอยู่ครับ
ดอกเพิ่นยังน้อยอยู่พี่จ้ะ
หาดอกใหญ่ๆเลยครับ
อือดอกนี้เปื่อย อื้อเนาะคันรุ่นนี้เบิดจ้ะ อืมกำลังงามเลย
นี่ครับ
ขาเพิ่นก็ตันดีเนาะ
ได้เป็นแกงเนาะเห็ดหมูนี่
จ้ะเฮ็ดหมู่เดียวจ้ะพี่น้อง
มาพ้ออยู่นี่ดอกเดียวครับบ่มีหมู่เพิ่นเนาะ
ยังจั่ง บ่มีวะเนาะ น่าสิมีหมู่เพิ่นจ้ะ ดอกเดียวโตนโตน อืม
กำลังพ้อครับ
ผึ้งขาวดงเนาะ
เห็ดที่มาตามหาเนาะ
จ้ะ นี่จ้ะ ดอกเพิ่น
นี่ก็ผ่านมาหลายหม้องแล้วเนาะกำลังมาพ้อครับ
แต่ว่าก็บ่เป็นตาดอกใหญ่แรงเนาะ
เป็นตาเห็ดดอกน้อยเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าป่าเพิ่นก็บ่ได้ซุ่มแรงครับ
อื้อดอกเพิ่นจ้ะ
นานสิเห็นเนาะ
ดอกส่ำนี่
นี่ครับได้ล่ะ
ข้างในที่มาเอาไปก่อน
คันบ่ก้มส่องคักๆนี่บ่เห็นเนาะ
ดอกเพิ่นก็แฮ่งแต่สีดำดำบัด
ดอกดำๆมุมๆครับปีนั้นเรามาเก็บมีแต่ดอกใหญ่ๆขายาวๆเนาะ
จ้ะ
ปีนั้นก็มาเก็บก็บ่แม่นช่วงนี้ครับช่วงเพิ่นออกช่วงแรกๆ
ดอกส่ำนี้ก็ไคอยู่เนาะ กำลังจูมจ้ะ
เห็ดเกิดดินแห้งเนาะ
อู้ดอก
เปื่อยครับ
เปื่อยเยอะ
ดอกเพิ่นก็บ่ค่อยอยากสมบูรณ์ปานใดเนาะ
จ้ะ
กลมซองนี่บ่เห็นครับ
น้อยๆเนาะ
นั่งส่องหาเอาเนาะ
จ้ะ ดอกใหญ่เพิ่น กำลังงาม ผึ้งขาลายจ้ะ
มันพออยู่นี่ก็เป็นหมู่อยู่เนาะ
จ้ะ
แต่ว่าสิเป็นเห็ดดอกบ่ใหญ่แห้งครับ ขอบคุณครับ
อืมดอกนี้ก็
สีเพิ่นก็บ่ดำเนาะ
สีเพิ่นออกลาๆจ้ะ แนมยากอยู่เดะสีเนี่ย ดอกหนึ่ง เพิ่นเกิดแห้งๆเนาะ สิบ่สมบูรณ์คักปานใดจ้ะ
ว่าเห็ดผึ้งข้าวดงนี่เป็นเห็ดหาช้าครับ
คอยหาเนาะ หาไว้ก็เห็นจ้ะ
ดอกเพิ่นก็บ่ได้ใหญ่แรงครับ สักพอยดอกหนึ่ง
เดี๋ยวเพิ่น ใหญ่ขึ้นกว่านี้ก็สิบานแล้วเดะนี่ใกล้แล้วนี่ อุ้ย สิบานแล้วจ้ะ
ดอกใหญ่ๆนี่อู้เนาะ
จ้ะ
สิคักอยู่พี่น้องหมู่นี่
แต่ดอกน้อยๆเนาะ เป็นดินแห้งแรงบ่เนาะ
เก็บจั่งสิบ่ขึ้นตาครับขึ้นดอกแนวนี้ มีบ่
อืมดอกใหญ่อยู่เนาะ
รุ่นนี้ก็ยังไข่เนาะ
จ้ะ ขาผุซ้ำอะ
ขาผัดผูครับ
ใกล้สิบานแล้วจ้ะ ใหญ่เนาะนี่ คนรุ่นนี้เบิดจ้ะ โอ้ สิขึ้นกระตามาแหน่อยู่เนาะ นี่จ้ะ
เป็นดอกบานเพิ่นครับ
บานแล้วจ้ะนี่ บ่ทันบานเฒ่าเนาะ ผืนยังบ่ทันเหลืองจ้ะ เป็นเหงาเลยเนาะนี่ ข้าวดงจ้ะ ดังแตกแล้วเนาะ
ดินเพิ่นแห้งครับ
อื้อ ผึ้งน้ำอ้อยจ้ะพี่น้องเบิ่งเนาะ
เบิ่งแต่เห็ดผึ้งน้ำอ้อยก็ยังดอกบ่ค่อยใหญ่แรงเนาะ
จ้ะ ดินเพิ่นแห้งเนาะ ดอกเห็ดก็เลยกลายเป็นดอกน้อยๆจ้ะ
พี่ครับ ดอกหนึ่ง
เพิ่นใหญ่แล้วเดะนี่ เพิ่นสิบานแล้วจ้ะ บานแล้วล่ะนี่ ดอกส่ำ ยามนั้นอู้ยดอกบักใหญ่หนึ่ง ข้าวดงดอกหนึ่ง
ยังอยู่ในหมู่เดียวอยู่เนาะ
จ้ะ
คันเพิ่นดอกใหญ่นี่บ่พี่น้องสิเต็มตาอยู่บ่จักเนาะ
จ้ะ แต่ว่าทางนี้คือจั่งดอกอ้วนอยู่เดะเนาะ อืม ดอกสมบูรณ์อยู่จ้ะนี่
อันแนวนี้เป็นตาใหญ่เนาะ
ใหญ่นี่แนวนี้สิใหญ่ แต่คือเราเก็บว่างหั้นนั่นบ่ใหญ่เดะนะ น้ำอ้อยจ้ะ อืม ดอกนี้ใหญ่เติบจ้ะ
ดอกนี้เกิดก่อนหมู่บ่เนาะ
อืม ดอกนี้ จนได้ใหญ่ แล้วเพิ่นก็ใหญ่พร้อม ดอกหนึ่งคือจั่งเห็นอยู่จ้ะ
จ้ะ
ใส่ละพี่ อืม
นี่เจ้าก้อย ดอกน้อยเพิ่นก็ยังมีอีกตัวนี้เนาะ
ดอกเพิ่นเนาะ
นี่ครับดอกน้อยเพิ่น
เอาดอกใหญ่เพิ่นจ้ะ พี่ สีใหญ่ๆนี่ อือ
แต่ว่าดอกดำๆนี่คือจั่งสิใหญ่เนาะ
จ้ะ เพิ่นอ้วนอยู่เดะดอกดำดำนี่เนาะ อือ คือจั่งเพิ่นสมบูรณ์อยู่เดะ
เห็ดนี่เป็นเห็ดสองสีเนาะ
จ้ะ
ออกนำกันครับสีดำก็ สีออกเหลืองๆ
ที่แต่ว่าเพิ่นดอกน้อยเนาะ มันสีใหญ่ใหญ่นี่
เก็บบ่เต็มมือปานใดเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าก็ไคกว่าบ่พ้อครับว่าแต่สิบ่พ้อเลยเนาะมื้อนี้ เพราะว่าย่างเข้ามาเบิ่ง
พี่ดอกหนึ่งบ่าวนัด
เบิ่งหม้องเคยเก็บที่แรกมันบ่เห็นเนาะ บ่รู้ว่าเพิ่นดอกน้อยอยู่รึจั่งใดครับ
ก็สิน้อยคือว่าล่ะ พันธุ์น้อย เห็ดบ่ได้กินน้ำจ้ะช่วงนี้ แดงคาม
ผึ้งแดงคามนี่ก็ออกนำกันเนาะ
จ้ะ
ดอกน้อยก็ยังมีครับเอาบ่ดอก
เอาไว้ก่อนเนาะเก็บมาเอาดอกอยู่อืมขาอืมจูมงามแฮะ
ย่างวนไปลบมาก็มาพ้อเนาะ
จ้ะมันเป็นเห็ดหาสาเนาะแล้วแถมยังดอกบ่ใหญ่อีกจ้ะน้ำอ้อยจ้ะสีเพิ่นบ่แดงเนาะกำลังงามเข้าดงก็มีแต่จูมเนาะ
มื้อนี้เห็ดบ่มีดอกบานเลยครับเห็ดมื้อนี้บานน้อยเนาะ
จ้ะ
พู้นซอกคอยทางหน้าพู้นครับดอกใหญ่เพิ่น
สมบูรณ์แรงจ้ะงามงามเนาะอืมเนาะอยู่นี่ล่ะมีแต่ดอกงามๆจ้ะดอกนี้เบิ่งแหน่
แล้วแต่หม้องเนาะ
บู๊ย
คือจั่งเห็ดบ่ได้ออกนำกันครับ
จั่งสิเต็มตาแล้วจ้ะเกิดแกมๆกันเดะเนาะใกล้ๆกันจ้ะ
อืมแล้วก็สองดอกสองสามครับ
หลายหลายดอกอยู่จ้ะคันหลังเพิ่นบ่แตกก็ขาแตกอันนี้พู้นทางเทิงพู้นบ่าวนัดแดงคามจ้ะ อืม
หมดวิน
มันสิมาเอาดอกสีก่อนบ่นะ เดี๋ยวค่อยสิเก็บเอา
ดอกนี้เจ้าของเพิ่นเฝ้าครับเดี๋ยวให้สกอยเก็บเอาครับ
ดอกกำลังงามเนาะ
เป็นดอกเรือพี่น้องเพิ่นเก็บเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าเห็นหอยเพิ่นเก็บอยู่ครับ บ่ค่อยหูห่มเพิ่นปานใดเนาะ
เดี๋ยวสิย่างไปพ้อจ้ะ อืมกำลังงาม
ขายาวๆจั่งซี้ก็งามอยู่เนาะ
จ้ะ เบิดใหญ่เพิ่นน่ะจ้ะนี่ ก็ใหญ่ได้ส่ำนี้เนาะ แล้วแต่ดอกเด้อจ้ะ บางดอกก็สมบูรณ์
ห่มนี่ก็เห็นสองจูมเนาะ
จ้ะ ผึ้งขาลายจ้ะ
ผึ้งขาลายครับ
ผึ้งขาลายจ้ะ สองพู้นตัวนี้ กำลังงามเนาะจ้ะ
ครับหมูเพิ่น
อืมแต่ดอกขาวใหญ่ๆ พี่ดอกหนึ่ง หลายกว่าตัวนี้บาง
ผึ้งข้าวดงจั่งสิไคอยู่เนาะ
จ้ะ ดอกงามนี่คงสิขึ้นกะตาเนาะ สาม ว่าแม่นสองพู้นดอกหนึ่ง จูม จุกุอยู่เนาะ เป็นเงาเลยจ้ะ เพิ่นถูกแดด หลังเพิ่นแตก
ก็มีพอได้เก็บอยู่เนาะสกอย
จ้ะ
ย่างไปก็ พอมีอยู่ครับ เป็นเห็ดรวมๆทั่วไปแหละครับ
อือ รังเพิ่นจนแตก
มันสิเกิดก่อนหมู่เนาะดอกบานเพิ่นนี่
จ้ะ ดอกออกก่อนจ้ะ
เป็นหัวหน้าหมู่
มันยังจูมอยู่ก็มีเนาะ แต่ว่ายังงามอยู่จ้ะนี่ พื้นท้องเพิ่นยังขาวอยู่เดะ
ลางห่มก็บ่มีเนาะ
จ้ะ
ลางห่มก็ดอกหนึ่งสองดอกครับ ดอกใหญ่ก็ได้เก็บก่อนครับ จงไว้บัดเทื่อบ่ได้เก็บเนาะ
จ้ะ
คันจงไว้ได้ก็อีกจักสองมื้อครับสิพอดีงาม
ผึ้งนกยูงจ้ะ
ดอกเพิ่นตะเอ๊าะตะแอะดีแรงครับ
คือบ่ใหญ่เนาะ ขาน้อยน้อยแนวนี้จ้ะ บ่คือเห็ดช่วง ฝนตกดีดีเนาะ เพิ่นสิดอกสมบูรณ์จ้ะ
เห็ดปลายปีฝนเพิ่นหยุดตกเนาะ
อือ ใหญ่แล้วเด้อนี่ซ้ำ อือ เพิ่นข้างหน้าเพิ่นบ่าวนัด พี่ งามแรง
อืมตัวก่อจังนะ
อือ สี่ดอกจ้ะ ดอกหนึ่งอยู่พู้น
อันนี้เป็นเห็ดผึ้งข้าวน้อยข้าวค่ำเนาะ
จ้ะ
หาไปหามาฝนตกครับบัดนี้ สิได้อวย ออกเมื่อครับพี่น้อง เดินทางกลับครับ ย่านฝนเพิ่น ลงมาแห้งครับ เดี๋ยวเลาะ หาออกไปหารถพุ่นนะครับเดี๋ยวไปสรุปยอดได้ยอดหมานกันอยู่รถแล้วก็ สิเดินทางกลับครับพี่น้อง เอาละครับพ่อแม่พี่น้องก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านนะครับมาเบิ่งยอดได้ยอดหมานผลงานการเข้าป่าหาเก็บเห็ดมื้อนี้กับสาวก้อยครับ
จ้า มาเบิ่งผลงานกันเลยจ้า นี่จ้ะพี่น้องผลงานที่เราได้มื้อนี้หลักๆมีอยู่สามชนิดเนาะก็สิได้เป็นเห็ดผึ้งแดงครามจ้ะพี่น้องเห็ดผึ้งข้าวดงแล้วก็เห็ดผึ้งขาลายจ้ะเห็ดผึ้งนกยูงเราก็พ้อดอกหนึ่งเนาะเห็ดกอแดงก็ได้อยู่ประมาณสองดอกจ้ะพี่น้อง แล้วก็เป็นเห็ดผึ้งน้ำอ้อยก็บ่หลายดอกเนาะหลักๆมีอยู่สามชนิดจ้ะพี่น้อง ก็ถือว่าได้ว่าหมานอยู่จ้ะพี่น้องเห็ดผึ้งข้าวดงเพิ่นก็ยังดอกน้อยอยู่เนาะ เพิ่นก็เป็นดอกบ่ใหญ่นำแน่จ้ะคันดอกใหญ่ๆนี่ก็สิเต็มตาอยู่จ้ะพี่น้องก็ถือว่ายังได้ยังหมานดอกงามๆเลยจ้ะมื้อนี้ มีแต่ดอกจูมๆเนาะดอกบานส่วนน้อยเลยจ้ะ
เปลี่ยนหม้องเปลี่ยนไม้มามื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะเปลี่ยนมาทางหนองจองห้องไห้มื้อนี้ครับ
จ้า
มาพ้อเห็ดผึ้งข้าวดงออกใหม่ครับพี่น้องกำลังมีแต่น้อยๆเลยเนาะ
จ้า
คันเพิ่นใหญ่เบิดก็สิได้หลายเติบอยู่ครับพี่น้องนี่เพิ่นกำลังเกิดเนาะ
จ้ะ
ดอกบ่ทันใหญ่ครับ ดอกบ่ทันใหญ่แล้วก็เป็นเห็ดดอกบ่ใหญ่นำแน่เนาะ
คันดอกแบบสีเบิดเนาะ
ไปพ้อห่มหนึ่งดอกเพิ่นบ่ค่อยใหญ่ครับพี่น้อง ห่มนั่นก็หลายเติบอยู่เนาะ
จ้ะ
คันเพิ่นดอกใหญ่ๆก็เต็มตาครับพี่น้องห่มเดียว นี่เก็บเลี่ยมไปเรื่อยครับ ก็ได้เป็นผึ้งแดงผึ้งขาลายเนาะ
จ้ะ
หลักๆก็บ่แม่นผึ้งข้าวดงบ่ซอกคอยสิหลายกว่าหมู่เนาะ
จ้ะ
ก็ถือว่าหมานอยู่ครับมื้อนี้เปลี่ยนไม้มา
เอาละจ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปซอกกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ้านนักสาวก้อยจ้าคลิปนี้กลับบ้านก่อนจ้าคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่จ้าสวัสดีจ้า
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับการเข้าป่าหาเก็บเห็ดมื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้องเปลี่ยนมาทางโซนป่าหนองจองห้องไห้ ก็หลากหลายเห็ดครับทางนี้ก็พอได้เก็บอยู่ครับพี่น้องย่างไปไสก็คือจั่งพ้ออยู่ครับ แต่ว่าก็ บ่ค่อยรู้ร่มรู้ไม้ก็ยังได้อยู่ครับพี่น้องบ่าวนัดก็บ่ค่อยรู้ปานใดครับ อาศัยว่าเคยมาหาครับพี่น้องโซนแถวนี้ก็เคยมาเลาะมาหาอยู่ครับ แต่ว่าก็บ่ได้มาเหิงเติบครับ มารอบนี้ก็พอได้เก็บอยู่ครับพี่น้องเห็ด เป็นเห็ดผึ้งข้าวดงเห็ดผึ้งแดงครามนะครับผึ้งรวมๆก็ถือว่าหมานอยู่ครับมามื้อนี้เอาละครับสำหรับคลิปมื้อนี้บ่าวนัดขอจบไปเพียงเท่านี้ครับก่อนจบคลิปมื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ครับคลิปหน้าไว้ถ้าดูนำกันใหม่ครับพี่น้องว่าสิไปหาอยู่หากินไม้ใดครับสำหรับคลิปมื้อนี้เดินทางกลับบ้านครับพ้อกันคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อแม่ใหญ่ครับ